สำหรับแฟนบอลหลายๆคนอาจจะมองว่าการบุกไปชนะคริสตัลพาเลซเปิดบ้านชนะเลสเตอร์และบุกถล่มบอร์นมัธน่าจะไม่เกินความคาดหมาย แต่แน่นอนคงไม่มีใครไม่อยากได้เก้าแต้มเต็มจากสามนัดแรกด้วยฟอร์มสุดหรูแบบนี้ นี่คือการออกสตาร์ทซีซั่นที่ดีที่สุดเท่าที่ The Gunners พอจะคาดหวังได้แล้ว หากย้อนกลับไปในซีซั่นที่แล้วทัพปืนใหญ่ออกสตาร์ทด้วยการแพ้สามนัดรวดทว่ามิเกลอาร์เตต้าก็ค่อยๆเคี่ยวเข็นลูกทีมจนรูปแบบการเล่นเริ่มมีทรงที่ดีขึ้น กลับกันในซีซั่นนี้อาร์เซนอลเปิดหัวผลงานตรงกันข้ามชนะรวดสามนัดกลายเป็นจ่าฝูงแบบไม่ต้องเล่นมุกตลกร้ายด้วยการกลับหัวตารางหรือเป็นจ่าฝูงตามตัวอักษรเหมือนทุกครั้งครับ ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยครับว่าหนึ่งในจิ๊กซอว์ชิ้นสำคัญที่ทำให้อาร์เซนอลยกระดับทีมขึ้นมาแบบต้องขยี้ตา นั่นคือกาเบรียลเชซุสที่ยิ่งดูการเล่นของเขามากเท่าไหร่ก็ยิ่งรู้สึกได้ถึงความแตกต่าง การเล่นของกาเบรียลเชซุสในสีเสื้ออาร์เซนอลมันแทงตาชัดเจนมากๆว่าคลาสของเขาอยู่เหนือกว่าเพื่อนร่วมทีมพอสมควรเลย เอ่อที่ผมบอกว่าเหนือกว่าไม่ได้จะหมายถึงทักษะหรือความสามารถอะไรเทือกนั้นทว่าผมต้องการจะสื่อถึงเรื่องความเข้าใจเกม อย่างจังหวะเข้าฮอสจังหวะดึงตัวประกบจังหวะบดกับกองหลังเพื่อชิงความได้เปรียบ รวมไปถึงจังหวะเลือกใช้ความเร็วเพื่อให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด เรียกได้ว่าเป็นกองหน้าที่มีมิติในเกมรุกและฉลาดในการตัดสินใจ สังเกตดีๆการเล่นของเชซุสจะเป็นพวกจังหวะฉึบฉับไม่มากความแถมยังคิดเร็วทำเร็ว คือถ้าสมมติหาช่องลายวิ่งเข้าไปแล้วบอลดันไม่ถูกจ่ายมามันก็จะกลายเป็นเสียเปล่าไปเลย แต่กลับกันถ้าจ่ายไปตามลายการวิ่งของเชซุสได้มันจะมีโอกาสหลุดสูงโคตรๆมันสะท้อนว่ากาเบรียลเชซุสอ่านสิ่งที่เกิดขึ้นในสนามแบบละเอียดยิบจริงๆนี่ยังไม่รวมเรื่องทัศนคติภาษากายที่เขาแสดงออกมาในเกมนี้ จังหวะประตูที่สองลูกยิงของมาร์ตินโอเดการ์ดมันมีที่มามาจากเชซุสที่แตะบอลห่างตัว ทว่าสุดท้ายก็เป็นโอเดการ์ดที่วิ่งมาชาร์จจนกลายเป็นประตู ซึ่งเราจะได้เห็นท่าทางภาษากายที่บอกว่ากองหน้าบราซิเลียนคนนี้ไม่มีอคติไม่งอแงและยินดีกับความสำเร็จของทีมมากกว่า แม้ว่าเขาจะมีโอกาสในการทำประตูนั้นก็ตาม ซึ่งมันเป็นทัศนคติที่ดีต่อทีมมากๆนี่เป็นสิ่งที่ไม่ได้เกิดจากการฝึกซ้อมแต่มาจากการเล่นด้วยพรสวรรค์และทำให้เขามีส่วนร่วมถึงสองลูกจากสามประตูที่ทีมทำได้ในเกมนี้ นี่คือสิ่งที่มิเกล อาร์เตต้าพูดถึงเชซุสหลังจบเกม ตอนนี้ทีมที่มิเกล อาร์เตต้าใช้เวลาสร้างอย่างอดทนมากว่าสองฤดูกาลมันกำลังเริ่มสุกงอมแล้ว แม้การเอาชนะทีมเล็กๆอย่างบอร์นมัธจะพูดได้ไม่เต็มปากว่าพวกเขาเป็นตัวเต็งในซีซั่นนี้ แต่แล้วไงล่ะครับถ้าผมเป็นแฟนอาร์เซนอลแค่ได้เห็นทีมเก็บชัยชนะได้เรื่อยๆไม่เปิดโอกาสให้ตัวเองทำแต้มหลุดมือเมื่อเจอกับทีมที่ต้องชนะแค่นั้นผมก็ดีใจแล้ว และทำไมต้องมานั่งคิดมากกับสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้นกัน ใช่ไหมล่ะครับสาวกแฟนปืน